สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ เราก็ยังมีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณวรุณ รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของ วาย แอล จี กันหลังจากที่ราคาทองคำได้เทลงแรงเมื่อวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้ทิศทางจะไปอย่างไรไปดูเหตุผลกันว่าทำไมราคาถึงโดนเทแรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แนวโน้มจะไปยังไงต่อมีโอกาสฟื้นตัวหรือว่าลงต่อระวางแผนการลงทุนไงดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับ สวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
เช็คอารมณ์ตลาดนิดนึงครับ หลังวันศุกร์ถูกเทแรงขนาดนั้น ตอนนี้ก็โฟกัสอะไรกันครับคุณวรุต
เอ่อตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะสิ้นสุดในส่วนของไตรมาสสองนะครับ
อืม
ทองคำเนี่ยก็เลยมีความผันผวนเป็นพิเศษเพราะว่าในช่วงปลายไตรมาสเนี่ยจะมีการหมดอายุของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในตลาดต่างประเทศอย่างเช่นสัญญาออปชั่นแล้วก็สัญญาตัวตลาดฟิวเจอร์นะครับ
ครับ อืม ครับ
เอ่อแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการ roll over เดือนหรือ roll over เราเรียกกันว่า roll over series ต่างๆในตลาดอนุพันธ์นะครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็ถ้าเป็นตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ของไทยก็ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ M กำลังจะหมดอายุ
ครับ
เขาก็จะ roll over กันไปตัวซีรีส์ U นะครับ
ครับ
ในตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะมีภาพของการหมดอายุในลักษณะดังกล่าวเหมือนกันครับก็เลยเห็นความผันผวนหรือการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวของราคาทองคำในในช่วงนี้ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงครับ
อืม ครับ
นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราดูพฤติกรรมของตลาดที่มีการแกว่งขึ้นแรงๆแกว่งลงแรงๆนะครับ
อืม
ก็จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับก็จะเห็นว่าช่วงภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาดีทองก็ลงแรงนะครับ
อืม
แต่พอเศรษฐกิจสหรัฐเอ่อเริ่มย่ำแย่เนี่ยก็จะเห็นทองเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ
มันจะเป็นภาพอย่างนี้ตลอดจนถึงจบสิ้นเดือนนี้เลยเปล่าครับ จบ จบทั้งสัปดาห์นี้เลยเปล่าครับ
เอ่อคิดว่าไม่ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวออปชันก็จะหมดเอ่อที่เขาเขาจะ roll over หรือจะหมดอายุกันเนี่ย
ครับ
เขาจะเริ่ม roll over กันกันล่วงหน้านะครับแล้วก็พอพอหมดเดือนจริงๆเนี่ยเอ่อโดยปกติแล้วสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเริ่มหมดอายุเอ่อหรือว่าจะเริ่มซีรีส์ใหม่เนี่ย
อืม เดือนใหม่ อืม
ก็ก็จะก่อนวันทำการเนี่ยประมาณสี่วันสามวันสี่วันทำการดังนั้นเนี่ยการ roll over ของของตลาดอนุพันธ์ในต่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มก็จะก็จะเริ่มสิ้นสุดกันตั้งแต่สิ้นเอ่อสิ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าในในบางประเทศอย่างเช่นไทยเนี่ยก็จะมาเริ่ม roll over กันเอ่อในช่วงเอ่อสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็ถ้าเราไปดูสัญญาในตัวตลาด
ครับ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ จริงๆเนี่ยเราก็พบว่าตัวซีรีส์ที่จะหมดอายุจริงๆเนี่ยเขาจะ หมดอายุกันในวันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
อืม
ของเดือนมิถุนายน ก็เลยอาจจะยัง เอ่อ มีความผันผวนที่ค่อนข้างน้อยกว่าความผันผวนในตลาดต่างประเทศ เพราะว่าเรามองว่าตลาดต่างประเทศหรือตลาด
อืม
ซี เอ็ม อี เนี่ยน่าจะเป็นตลาดหลักๆที่ทำให้ตัวทองคำในตลาดต่างประเทศเนี่ยมีความผันผวนในระดับที่ค่อนข้างสูง
ครับ อา
แต่ว่าถ้าเป็นตลาดที่รองลงมาอย่างเช่นตลาดเอเชียหรือตลาดไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ต่อต่อราคา Gold Spot ราคาทองคำตลาดโลกมากนักครับ
ครับ อืม แล้วสัปดาห์นี้เอง <coughs> YLG ประเมินตลาดจะเป็นยังไงบ้างครับ
เรายังมองว่าภาพทองคำยังเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway นะครับ
ครับ
แต่ก็ความผันผวนเนี่ยอาจจะลดลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้น
อืม
เอ่อ เราก็อาจจะต้องตามดูการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อจับจังหวะการลงทุนดีๆอยู่นะครับ
อือฮึ ครับ
เอ่อ ทั้งนี้เนี่ยเรายังมองภาพกรอบในรายสัปดาห์ของทองคำว่าอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่ได้เยอะมากนักแล้วนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าดูทองคำสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์ขึ้นมาด้วยแล้วก็ทองคำ
ครับ
เอ่อ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะครับ เราเห็นการลงมาชนแนวรับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
เอ่อ สองสัปดาห์เลยครับ แล้วก็มีการเด้งกลับ ดังนั้นเนี่ยโซนแนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ระดับ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นโลของระดับต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
แล้วก็โลของสัปดาห์ถัดมานะครับ เอ่อ มีการชนระดับดังกล่าว สอง ครั้ง หรือ สองสัปดาห์เลย
อืม
แล้วก็เด้งกลับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงมาเพียงแค่ สองพันสามร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นนะครับ
ครับอือฮึ
ก็จะเห็นว่าโลในรายสัปดาห์เนี่ยพยายามยกขึ้นในรายสัปดาห์นะครับ
อืม
เอ่อ เราก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเห็นกรอบด้านล่างและในโซน สองพันสามร้อยหก สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืมๆ
ก็ถือว่าเป็นโซนกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway นะครับ
อืม
เอ่อ ทั้งนี้ถ้าทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นนะครับ เอ่อ กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ย เอ่อ อาจจะยังไม่ได้สูงมากนักนะครับ เรามองว่า สองพันสามร้อยห้าสิบแปด สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เอ่อ อาจจะเห็นในส่วนของตัวแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ก็อาจจะต้องทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด ไม่หลุด สองพันสามร้อยสิบหก สองพันสามร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
เอ่อ YLG มองว่าน่าจะเห็นทองไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้าน สองพันสามร้อย สามสิบเก้า สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้บาทอ่อนด้วย ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยหนุนทองในประเทศให้ขยับหรือปรับตัวได้เอ่อค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อเล่นสั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าหลุด สองสองแปดเจ็ด อาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อควบคุมความเสี่ยง
อืม
แต่เมื่อราคาปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ทยอยแบ่งขายตามแนวต้าน เอ่อ ทั้งนี้ทองไทยเนี่ยเราให้รับแรก สี่หมื่น
ครับ
สามร้อยห้าสิบ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เป็นโซนเสี่ยงซื้อนะครับ
อืมๆ
รับสำคัญเนี่ย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เป็นจุดที่ต้องจับตาใกล้ชิด ถ้าหลุดให้ stop loss หรือตัดขาดทุนครับ
ครับ
เมื่อราคาปรับตัวขึ้นอาจจะทยอยแบ่งขายตามแนวต้านต่างๆ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็แบ่งบางส่วน สี่หมื่นแปดร้อย
ครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงจริงๆ
อืม
แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจทยอยประกาศออกมาดีนะครับ
อืม อือฮึ
ก็ไปลุ้น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
อะฮะ คีย์สำคัญสัปดาห์นี้ให้จับตาอะไรครับ
ครับ ยังเป็นถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เพื่อใช้ชี้นำการคาดการณ์เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ในช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับ
อืม ๆ
เอ่อ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะทยอยประกาศออกมาเนี่ยจะทยอยประกาศหรือรายงานออกมาในช่วงปลายสัปดาห์ อย่างเช่นวันพฤหัสบดีเนี่ย
ครับ
เป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับ
อือฮึ
ซึ่งตัวเลขตลาดแรงงานในรายสัปดาห์เนี่ยยังขัดแย้งกับตัวเลข Non Farm หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับ
อืม อือฮึ
เอ่อ ขณะที่วันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยตัว จี ดีพี
จีดีพีอืม
เป็น Final จี
ๆ
ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่ง แล้วก็
อืม
ตัว จี ดี พี Price Index นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อการคาดการณ์แนวโน้ม
อือฮึ
หรือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ตัวเลข จี ดี พี แล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยเปิดเผยออกมาช่วงทุ่ม สามสิบ นาทีในวันพฤหัสครับ
ครับ
เอ่อ วันศุกร์ทุ่ม สามสิบ นาทีเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
ก็เป็นดัชนี Core พี ซี อี ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญค่อนข้างมาก ก็ตลาดคาดการณ์ว่าถ้าเทียบ เอ่อ รายเดือนจะลดลงนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเทียบ เอ่อ ในส่วนของตัว year on year หรือว่ารายปีจะทรงๆตัวที่ระดับเดิม
เดี๋ยวจะ ครับอืม
เราก็มองว่าตัวเลขเงินเฟ้อถ้าเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้
อืม
ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่า เอ่อเฟดอาจจะมีลุ้นเห็นการปรับลดดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้ครับ
อืมไอ้ตัว จี ดี พี เองจะเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนครับคุณวรุตเราเราคาดการณ์ยังไงบ้างครับ
ตัว จี ดี พี เนี่ยมองว่าจะขยายตัวจากครั้งก่อนหน้านะครับที่ระดับ
ครับ
หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดสี่ ตรงนี้เนี่ยมองว่าจะเป็นปัจจัยกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำ
อืม ราคาทองอืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าการขยายตัวของ จี ดี พี อยู่ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเนี่ย
ครับ
เราก็มองว่าการขยายตัวของตัว จี ดี พี ในระดับที่ต่ำกว่าเงินเฟ้อที่มีการขยายที่มีการเร่งตัวหรือมีการขยายตัวเอ่อในระดับอ่าโทษครับ จี ดี พี ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เนี่ยกว่าๆก็ยังต่ำกว่าเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าแม้ว่าตัว จี ดี พี จะเพิ่มขึ้นแล้วก็สะท้อนถึงทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในระดับที่แข็งแกร่งกว่า
ครับ
เอ่อช่วงที่ผ่านมาแต่ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันหรือส่งผลลบกับตัวราคาทองคำไม่มากครับ
อ๋อโอเคงั้นก็คือก็สัปดาห์นี้ก็หลักๆก็คือน่าจะไปโฟกัสปลายสัปดาห์เลยเลยใช่ไหมคุณวรุตโอ้แต่ปลายสัปดาห์นี้ชุปิดเดือนปิด month โอ้โฮน่าสนใจเลยนะครับว่าราคามันจะไปยังไงใช่ไหมอาจจะผันผวนได้ไหมคุณวรุต
<chuckles> ครับ อาใช่ เอ่อก็ต้องต้องรอดูจริงๆอะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราดูจากตัวราคาทองคำเอ่อการเคลื่อนไหวของทองคำช่วงต้นเดือนมิถุนายนจนถึงณปัจจุบันในรายเดือนนะครับก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยตอนนี้ทรงๆตัวหรือลบเล็กน้อยก็ลบประมาณสองเหรียญสามเหรียญเราก็มองว่าถ้าราคาทองคำมีภาพของการทรงๆตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้อะนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ก็ยังถือว่าภาพทองคำในเดือนนี้เนี่ยอาจจะปิดทรงตัวหรืออาจจะบวกได้เล็กน้อยอาจจะไม่ได้แย่มากนักนะครับ
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเทียบเป็นไตรมาสจริงๆก็ต้องบอกว่าทองคำเอ่อไตรมาสที่สองน่าจะมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่เป็นการบวกได้ค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าเราดูทองคำในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนารวมๆกันแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวทองคำเนี่ยยังมีภาพของการเอ่อค่อยๆฟื้นตัวขึ้นหรือค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าทองคำสิ้นเดือนเอ่อมีนาคมหรือสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาปิดไป
อืม
สองพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ก็ถือว่าระดับ สองพันสามร้อย ต้นๆเนี่ยก็ยังทำให้ภาพทองคำของตัวไตรมาสสองยังมีภาพของการบวกได้ต่อแล้วก็ถ้าดูเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะครับ
อืม อืม
ก็ยังมีลุ้นที่โลหรือระดับต่ำสุดของทองคำในระดับรายเดือนยังมีโอกาสยกขึ้นได้
อืม
โลเดือนเมษาเนี่ย สองพันสองร้อยยี่สิบแปด โลเดือนพฤษภา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็โลเดือนมิถุนาเนี่ย
อืม
สอง พันสองร้อยแปดสิบหก
อืม
ก็คือโลของเอ่อที่กลับไปว่าเขาลงมาชนสองครั้งในช่วงต้นเดือนเนี่ย
ครับๆอืมๆ อืมๆ
ก็ถ้าไม่หลุดก็ยังมีภาพหรือโมเมนตัมในรายเดือนที่เป็นการแกว่งตัวในภาพของทิศทาง
อืม
sideway up อยู่ครับ
โอเค ก็ยัง ก็ยังถือว่าภาพรวมก็ยังดูดีนะคุณวรุต ถูกไหมครับ
ก็ในระยะกลางครับเรายังมองภาพทองคำเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up แต่ว่าก็ไม่ควรหลุด
อืม
สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งถ้าถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยก็ต้องไปวัดกันโลของเดือนพฤษภาคมเลย
อือ ๆๆ
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน แต่ว่าถ้าดูจากปัจจัยรวมๆแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีภาพอะไรที่ที่เป็นลบกับทองคำมากนักที่จะกดให้ทองทิ้งตัวลงมาแรงๆครับ
อืม แต่ว่าเดือนมิถุนาเองกลับไม่ ไม่หวือหวาเท่าเดือนเมษาพฤษภาเนาะ มันก็เลยภาพ มันก็เลยทำให้แลดูภาพแบบซึม ๆ นิดหนึ่ง ถูกไหมครับ
อาใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แล้วก็ต้องบอกว่าทองยังมีภาพของการแกว่งหรือมีการสวิงตัวในระดับรายวันที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยการแกว่งหรือการเหวี่ยงที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงเนี่ยเป็นภาพตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงแรงซื้อแรงขายที่กำลังต่อสู้กันอยู่ก็ยังต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นหรือเป็นการเทรดในกรอบน่าจะเหมาะสมที่สุดครับ
อืมๆ ครับ อืม ได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณบูธครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ราคาทองคำในช่วงนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ เคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียว เพราะว่าจะอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายของไตรมาสที่สอง แล้วก็อยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับ ราคาอาจจะมีความผันผวนแรงนิดนึงนะครับ ต้องจับตาตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง ประมาณการครั้งสุดท้ายรวมถึงดัชนีเงินเฟ้อ พี ซี อี ก็มีความสำคัญค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นช่วงต้นสัปดาห์เจ้าหน้าที่เฟดหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะทำให้กดดันราคาทองคำได้ ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดด้วยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะพยายามหามุมมองต่างๆ จากทั้งทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากทางผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำในประเทศมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คอยติดตามกันได้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ